ดิฉันเข้ามาไม่นานนะคะ ดิฉันไม่เก่งนะคะ อายุก็ หกสิบหก ปีแล้ว แล้วก็เป็นผู้สูงวัยแล้วด้วยค่ะ ไม่เก่งเรื่องออนไลน์เลย แต่ทำไมขึ้นตำแหน่งสูงสุดของ Givemore ได้ ในเวลาอันสั้น เพราะว่า Givemore เป็นแพลตฟอร์มนะคะ เป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขามีระบบที่ช่วยเราเรียกว่า Academy ค่ะ Academy เนี่ยเหมือนเรามีเลขานุการส่วนตัว เอาไว้ทำงานให้เราในขณะที่เราหลับและเราตื่น เขาจะรายงานให้เราตลอดเวลา มีคนสมัครเข้ามาเท่าไหร่ ตอนนี้โบนัสคุณได้เท่าไหร่ ตอนนี้ e-voucher คุณได้กี่บาทแล้ว เห็นไหมคะว่าง่ายมาก Givemore เนี่ยเตรียมให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะนะคะทุก อาชีพตั้งอาชีพอะไรก็ได้ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ท่านมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมธุรกิจกับ Givemore ของเราได้เลยนะคะ Givemore เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยเพื่อคนไทยและจะก้าวไกลไปสู่สากลทั่วโลกค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมธุรกิจกับ Givemore ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ